ตัวเองก็หายเลย เองว่าเองแน่ได้ได้นี่
กินได้ก็เผ็ด
กกหูเดี๋ยวเมื่อกี้
ขึ้นออหูค้างหนึงนะคะค่ะ
ปวดโผ
กินแบบนี้ว่าเปลืองจานน้อยๆก็บ่เบิด
ตามแบบนี้เด้อคนมาได้หลาย
ค่อย
มึงจะบอกผิด
ๆค่อยๆหยิบนึกบอกแกเดี๋ยวมันมา
บ่เอาใส่หันกำนึงเขาเนี่ยเพชรค่ะ
อืม
เจ้าพา
เขาเทียมมันสิบ่ตำแหลก
ตาเต็ก
บ้านนี้ทาดิโอมาซอยตำ
โยมันเห็ดเทียมิดนึงนะ
ตาจะเพชรก็หนีอีกบ่ เอาน้ำตาแตกเลย กินได้เคยใส่กรอกใส่แกงบุกพ่อเว็บใหม่
เอ้าท่านบ่จะติ
ยัง
พอเขาจะหาว่าหลายเขาก็เลย
อ่ะโยนเอาน้ำนี้
บอกจ้ะ ค่อยๆกินเด้อส่วนเอาน้ำมา ตอนมัน
โอ้ยพอพอ
ว่าเพชรได้แก่แต่สบายสิตาก
ตอนมันอยากกินเนี่ยมันสิเบิด
ไป บ่ชดนะเอาไป
น้ำแห้งเพื่อนนะ
อ่ะมันในตัวเพชร
มันค่อยมีแนวแก่
ไปเป็นโชโม่ บ่ไหว
อื
เฮ็ดถึกลางของแท้
ม แบบ
อืม
เอ้ยเอาก็เดี๋ยวมันเบิด
ตาลำยอออกเลยได้บาดเพชรกู ยาก็ออกก็หู เป็นน้ำยังโอ้ยจะมาเจ็บเด็บวะ โอ้ยบ่ไหว
ใช่
เออเสียใส่
เพชรนี่แหละเจ็บเล็บนี่
ใช่
นี่ทางไหนได้ไหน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 มืออื่นที่งานสองบาทอย่าลืมเด้อ บอก
มันเจ็บอย่างแบบหนังมัน หนังมันปรุงมาสอน
บอกเจ้าของแน่นี่
เนาะ
เขาก็บ่มีให้น้องหนาวกินกินข้าวกับหยังมามื้ออื่น
ซื้อกินนะโรงเรียน
ซีดีเอาเดียว
อืม น้องน้ำค่ะ ตื่นเช้ามาแม่เฮ็ดข้าวว่างไว้ให้
เป็นยัง
จังมันเถียงดูให้อีหยังกูก็บ่ฮู้คือกันตอนนี้
นั่งรถไปก็ไปซื้อหมูปิ้งกินไปนำทางก็ได้
นะคะ บ่ได้กิน
ไม่ต้องกินอย่างนั้นน่ะ
กินจากบวกสามบวกนะเฮ็ดให้กินก็ได้
อืม
เลี้ยงลูกเป็นไอ้คุณนายเกิน
อืม
จักเลี้ยงลูกให้มันมาเลี้ยง ตัวเองจักเลี้ยงลูกเบิ่งมันตลอด กูบอก
โอเคต่อ
ไอ้ต้นเขา
มันอีต้นจะบ่ โอ้ยยังวะ
บ่ได้กินข้าว
อืมมันทางใหญ่ได้ล่ะใหญ่กว่าคน
โอ้ยยังวะเนี่ย
บ่เออวันนี้เลี้ยงลูกประเภทอันนั้นนะ
โอ้ยเจ็บท้อง
พ่อแม่รังแกฉัน หักหักลูกหลาย แล้วก็เป็นคนอีต้นคนอื่น
ไม่ยังกับอีต้นเนาะ
มันเลยบวกเป็นลูกตัวเองมันก็เลยนึกออกปะ
อืม
มันอยู่น้ำเลย มันก็เลยเป็นอย่างสั่น
จักสิว่าจังใดมื้ออื่นนั่นสิข้าวเหนียวหมูปิ้งสิได้กินจังบ่ได้ใส่นกไปซื้อเนาะ
ปวดจือของ
มันสิเสือ
ซื้อที่กินไปน้ำรถบุเลย ใส่ลงไปซื้อ
ซื้อกันมาตั้งอัน
บ่ได้กินดอกเนี่ยนะ
ผักได้
เพื่อไอ้นกสิตื่นก็บ่แห้ง
ไม่มาทำมันสิเบิดนี่เอ้ยจีกเอาเด้อ
สิถ่ายคลิปมั่วตำบักหุ่ง
สิได้อยากได้กินเยอะ
เป็นตาย้าน
จะได้กินได้ยากอยู่บ่
แต่เปิดยูทูบตำบักหุ่งบ่
โมเมนติ
เป็นตามเป็นตามบ่ได้กิน
นี้ด้วยเพิ่มความอร่อย เอาเก็บเก็บเก็บแล้วก็ขึ้นไปนอน
ไปนอนแล้ว
ครับ
นอนด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อเย็นบ่ได้กด
พุ่งหันนะเฮ้ยพุ่งหันนะ
ไม่ให้เฮาสนใจกดเนาะ
ทีมซาดิโอโอ้ยสุดจะหันบักหลา
แก้วตัวนี้ต้องบ่ต้องซักให้น้องเลยนะ
เอ๊ะมันก็ว่าใส่สบายนอนนิ่มมันบาขอยบ่ได้เอาได้แข็งแข็งมันมา
เดี๋ยวก็ต้องหาซื้อผ้านิ่มๆให้มัน
ขอยสิเอาเก่งอันนี้มันว่ะกางเกงในมันหาเองจนทยอยเก็บถิ่มมันบ่ได้ให้ถิ่มเลยไงเองเอาใส่อันนั้นมันว่ามาถิ่มทำไมนะมันเก็บขึ้นมาเออก็คือในใจก็ดีใส่ทำอะไรนี่เฮ้ย
ยังมัน
เป็นงูอ่ะพอไหมเนี่ย
โอ้ย
ทันได้ลงใส่
พอเนาะ
โอ้ยสิเบิดกระปุกแด่
อีก ใส่
พอแล้วมันบ่รู้ว่าจะใส่ไหม
ไปเห็ดให้กินก็หายเห็ดกินอยู่ดอกขนาดแล้วคันมาทงออกหาข้าวยังเทถิ่มกินครึ่งหนึ่ง
ตัวซื้อมา
จ้ะ
เฮ้ยอย่าใส่ได้เขา
สาม
ตัว
เครื่องวง
บ่พอบ่
อืมนายโหด
เอาเครื่องเดียว
ใส่ไปโหลดแซ่บอยู่ดอก
นี่เนาะ
ยามินบ่กินมัน
โอ้มันมีกินหวานสิเอามาที่เฮ้ยบักอีหยังเกาะ
มักหุ่ง
คนก่อนเอาปลาแดกใส่คนให้
ปลาแดกใส่
น้ำปลาแดกใส่หมักนอกหมักหน้าเอามะเขือทงเขือเทศ
มันเข้ากันก่อนมะเขือเทศใส่ก็ย่างมักนาวใส่ก็ย่าง
หยัง
ขยาวขวดปลาแดกตัวนี้
ว่าสันบ่
ฟ้าแดงเด้อเฮ้ยจังแซ่บ
เอา
มื้อหน้าหันจื้อไว้เด้อ
บ่
ฟ้าแดงแซ่บกว่า
ฟ้าแดงเท่าไดเฮ้ย
ราคาเท่ากัน
ตัวเอาเวลาตัวตามตัวพองใส่บวงสองบวง
อะไรเฮ้ย เอามาเฮ้ยมะเขือเทศมะเขือเทศจำเป็นอันไหนก็บักไข่หำ
เทแบบนี้มันกาบ่ถึง
อันนี้ก็มาขายเฮา
บักหน้าก็ใส่ใส่เด้ออย่าถามหาบักหุ่ง
เออบักหน้าเอาเฮ้ยเนียน
หันดีมักหน้าอยู่หันเอง
ในถุงคือจังเห็น
เด้
กินได้คือเก่า
อืมเห็นอะไรคือเก่า
โอนบ่ได้บีบ
บ่มีอีกแล้ว
เอาเหรอต้องบีบเหรอ
ก็ต้องบีบแต่ว่าเฮ้ยน้ำส้มมันจะสิออกสาวอันนี้ก็ได้
อ่ะบีบบีบบีบ
เงือดเด้ตำบักนะ
บ่เอาในมันได้
บ่
ใส่เลย
เดี๋ยวได้กินอยู่ดอกนะเสื้อซีมือเจ
พอแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยว
เดี๋ยวเจจัดให้
เดี๋ยวเอากระเป๋าเงินใส่กับโทรศัพท์ก่อนค่ะเดี๋ยว
อืม เบ้อได้กระเป๋าใหม่
เอ้ยสี สีเพิ่นถึกใจอีนะ
ที่ถูกใจ
เออที่เขาถือใจ นี่ของ
ได้แบรนด์เนมพู้นได
เห็นเห็น้เห็นบางหนึ่งซะมาว่าคอยบอกว่าเออลาเอากระเป๋ามาให้แน่จะเห็น จะว่าเห็นสับจะซะว่าเฮาอยากได้เฮาให้เฮาหั่นนะ คือเห็นแต่โดนหั่นนะความหมายค่ะบอก
บ่แค่เขาเนี่ยเบิ่งเขาก็ถือใจเลย
เห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลานมันถึงไอ้นี่ไงนึกออกปะยังไม่ได้อะไรเลยคือแบบเนี่ยเออก่อนและอะไรเงี้ยเนี่ยหลานมันเลยกลัว
ไม่
หลานมันเลยไอ้เนี่ย
คันแนมเห็นแบบกระเป๋าหมอหน่อยจังสันฮะเขาเชยได้ไดอันนี้มันแนมเห็นสีขาวมันถือใจอะนะ คือสีมันถือใจแล้ว
ยายแล้วก็มีใบมีสองใบคนละสีส้ม
เอามาสิจ้ะเธอมาหุง เอาบอกผิด
ซีมนะบอ
บ่ได้เฮ้ย
อ่ะซีมก่อนตัว
เหรอ
มันแตกใส่กันได้บ่เครื่องปรุงค่ะ
เฮ้ยมีแต่สินเนี่ย
ตายแล้ว
เบิ่งคือจั่งบ่ทันได้ฮอดคน
เอาเดี๋ยวเฮ้ยซามาคือเดี๋ยวเฮ้ย
แหสวยก็ยังว่า
คือ
อืม
คือก็เอาไปโลดน้องเสียสละให้
ฝีมือการตำบัก
เค็มเหรอ
เอาแป้งนัวมาใส่
หุ่ง
เอาอะไรใส่นะ
แป้งนัว
เอาถือ
น้ำตาลบ่พอใส่น้ำตาลน้อยเดียว
เออเอาน้ำตาลใส่อีก
เป็นนวดน้ำบ่
เราแนมเบิ่งหั้นน้ำตาลต้องใส่เต็มบ่วงพู้น
โพดน้อย
อะดีน้ำตาลต้องใส่เต็มบ่วงพู้น
เพิ่นมักเพิ่นมักหวาน
บ่บัดเวลาปรุงออกมามันก็บ่ได้หวาน
โอ้สบายพอปะล่ะพอเนาะ เอาเอา หยวกวันนี้หยวก
โอ้ได้กระเป๋าแล้วทวนกบเฮ็ดอิหยังก็บ่ปรุงดอกบัดนี้ <laughs> กบเฮ็ดอิหยังก็บ่ปรุงได้กระเป๋าใหม่
ใส่เบิดตะวะ
กะซีบอกสิ
เออเดี๋ยวโจหยวกเลยเลย
จะเป็นอีหยังนี่เอาให้ฮะโอนี่
เอาไปแกงดูเฮ็ดบ่แก้ว
จะเป็นอีหยังนี่นะโอ้ย
เฮ็ดกับหมากบวบ ตัวซื้อเฮ็ดอิหยังซะซื้อมาซื้อหลาย
เอ็งคือสื่อบางซองมือเน่าแล้วว่าทีม
นี่คือ นักหนักนะนี่
อันนะแล้วจะเมื่อจะได้เหรอ
ใส่อีกใส่อีกแต่วันนี้
เออใส่ยังไม่ทันเหลือ
เมื่ออาหารบ่มีปัญหาเอาใส่รถเมื่อว่าตะคิวคือเทียวโลกอันนี้
ผัวพี่บะ
มันบ่มีถุงใส่เนาะ สะอาดจะแม่ สะอาดจะแม่
กล่องอันนี้ป้าไม่เอาหรอป้าเอ้ยอย่าเอาเลยไม่มีที่ใส่แล้วเนี่ย
เอาไปเฮ็ดยังตัวใส่ถุงเท้า
ยาสีฟันจะซื้อไปให้ตาเหรอ
เออให้ตายภาษาหลอดด้วยเหรอ
อืม
ทำไมเธอไม่เอาไว้ใช้
บอเธอจะเอาจะกแก้เอาโหลดคอยบอเอา
มันไม่หมดอายุหรอกมั้งเนาะ
ไม่มันไม่หมดอายุมันเป็นสองปีนู่นน่ะ
แก้เอาแม่ อ่านเบิ้งเบิ้งค่ะ
ไม่เอาไปให้เกณฑ์เอาไป
น้ำตาไหล
แต่ว่าหลอดหนึ่งก็ใส่เป็นแบบ
หลายเดือน
ปีสองปีเลยนะตาสองคนนั่นน่ะ
สองเดือนเดือนหนึ่งมันหลอดใหญ่
อ่ะแกเอาไปใส่จังหวะเพื่อนมียาสีฟัน
อืมมันมีสามหลอดป้าเอาหลอดหนึ่งสิเอาไปเลย
อยู่เพื่อนบ่มียาสีฟันเป็นบ่มี แปะไปแปะมาอยู่เป็นบ่อยู่เพื่อนน่ะ
อืม แผนกขอบ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมขนาดอันนั้นอันนั้นเดียวสมพอเนาะคันมันอยู่นี่มันก็ปากแล้วนะฮะ
อะไรจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเออไหนใส่ใหญ่ป่า
เพียเพชร
เห็นนะ
เนี่ย
ใจใหญ่ป่า
เออใส่ใหญ่ป่าเพื่อนบ่มีอะไรมันวะ
แล้ว
มันสีว่าได้นะ
แล้วก็ยาสระผมหมอเก็บให้ก็ยังใส่อยู่เลยเฮ้ยบ่ทันได้ซื้อยาสระผมสองเดือนสามเดือนนะ
ยัง
เฮาก็ซื้อครีมอาบน้ำมื้อให้สะผาสมุก
เผ็ดจี๊ดจ๊าดที่สุด
สระผม
อ่ะคนนั่งได้ได้คนบริแปะจานมาเบิ้งค่ะ
ล้างแล้วบ่พักค่ะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ไปอีตูก็ล้างไผหมอหน่อยก็ล้างแล้วบ่
อืม
โอเคล้างมือซะ
อืม
ล้างมือมายุบบาดนี่โอนพายเด้อได้อซะแกทงเพิ่นนะถือใจแห้ง
อืมก็คือของมันอยู่ได้เหมาะกับมันอยู่
คืออะไรเฮ้ย
มันมี
สวย
มันมีของน้องน้ำใบหนึ่งเขาคอมันแล้วคอมันดีมันหาย
อ่ะเฮ้ยตัวเอาไป
ก็มันยี่ห้อนี้ซะบ่
บ่บ่บ่
ตัวตักนี่มันสิตัก
สีขาวงามแบบนี้เดียวเลยมันมันกับไพ่คือคือในไปดานไพ่ค่ะ
เอาไว้ค่ะ
อืม
เอาไว้ผู้ได้อ่างล้างหน้าล้างหน้าล้างอะไร
บัดนี้
ในห้องน้ำ
ล้างจานเออเออเองบ่มีน้ำใจเลยนี่เองคือจังน้ำใจร้ายบ่หลาย
หาคุ
เองให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่ว่าติ
เออเองทำให้ผู้นั้นผู้นี้เองทำบ่ได้เอาเองเสียสละ
โอ้จังใดมันก็บ่หาย
สามารถบ่มีหนังบ่ดี
มันก็เป็นจังซี่ละหุงมันเย็นเราต้องเอาน้ำต้มซุปใส่
อ๋อมีหน้า
อืมต้องเอาน้ำ
อ่ะ
เอา
ต้มซุปใส่
ตัวกิน
มีดออกเอาล่ะ
เบิดแล้วเฮ้ยเบิดแล้วอยู่ในตู้เย็นพุ่น
หน่อยพอเบิ่งมากินเก่งแท้
อืมไงบนแต่ว่าแห้งหลายกว่าหมู่เทให้เต็มจอกเบิดแดะ
ๆคนสิไปไกลค่ะเด้อ
กินโดดนะบ่มีรสดอก
น้องมีบ่ต้องล้างหรอกล้างมากินโดด
แม่นะ
เอากินเอากิน
เจ้าคิดผิดเด้อเออแกนมาดิ
ถ้ากินพริก
เจ้าคิดผิด
เพราะว่าน้ำเปิดบ่ขึ้น
เปิดบ่เป็น
เปิดหนังมาเป็น
เอออย่างแม่นอยู่ไสเด้อเฮ้ยแนวเปิดหรอกว่า
อยู่ไสเฮ้ยเอาเบิดมาหาเองแน่แนวเปิด
กินแล้วตื่นเลยนะเผ็ด
อืม
เป็นจะได้เฮ้ย
เสียบ่เฮ้ย
อืม
จงไหวเพราะเป็นพิธี
ผมไหวพอเป็นกระไส
เพราะเป็นกระใส
บ่จง กินทีเดียวมันเบิดจงเฮ็ดหยัง
เอาเฮ้ย
จงไหวพอเป็นกระไส
เองก็ว่าสิยอมมักหมู่เองก็สิได้ถิ่มได้แล้วบัดนี้
มัดถึงซะของคือ
ลูกมาย่ำค่ะ
อืมเอาบ่เคยมีกินมาวะ
อ๋อจะว่าจะอยาก
อืมเอออยากดูนี่
ตำคือตำแตงเหรอ
อืมเออบ่เป็นหยังเอาพาถิ่ม
ความแสบบัดติ
เอาไป นัวบ้างไหมเนี่ย
เขาสิว่านางมีคือไปไกลแท้เขาสิว่า
เอ็ดหนังมาดิ
นอนนอนน้ำใหญ่บนเลยแล้วเนาะ
จักโมงเลย
สี่ทุ่มเอง
อืมสี่ถุงบ่ใหญ่
มืออื่นอยากสิไปจังโมง
สี่แล้วบ่เคยคือมาไหวแท้โอ้เมื่อเขาสิไปงมล้างถ้วยอีกเนาะตายแล้วเก็บของเข้าตู้เย็นอีกแล้ว
อืมนิดๆหน่อยๆว่ะดิ
นี่มีน้ำมาด้วยนี่
อืมน้ำใจมากเลย
จะบ่กินมั้ยท่านน่ะ
เดี๋ยวจักหน่อย
ของไผเดี๋ยวนี้
ของของโมเกียว
อ้าววันจันทร์บ่ายบ่อาติโอเค
ผู้ใด